โอเคกราบสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับ johnny x นะทุกคน วันนี้นะทุกคน คือผมลองมาเล่นเกม Minecraft ดูนะ ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วจริงๆ ผมว่า Minecraft มันมีอะไรอัปเดตมาใหม่ใช่ไหม ผมก็เลยลองมาเล่นดูสักหน่อย หนึ่งจุดสิบหกมันน่าจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่นะทุกคน คือผมเกิดมามันก็มาอยู่บ้านหลังนี้อยู่แล้ว คือจุดเกิดผมถือว่าดีนะ อ๋อ นี่แหละ เตียงที่จอนต้องการ อุ้ย มีอีกไหม โอเค ไม่เป็นไรนะ เช็คก่อน บ้านผมอยู่ไหน บ้านผมอยู่ไหน เอ๊ะ นี่อ่ะบ้านผม เลี้ยงหมูไว้สองตัว เออ เตียงนอนเอาไว้ตรงไหนดีทุกคน เดี๋ยวเราจะทำเป็นชั้นสอง เฮ้ย ผมรู้แล้ว เอาเตียงนอนไว้ตรงไหนดี ผมจะทำบ้านชั้นสองไว้ เป็นชั้นสองได้ยังไง เอาประมาณนี้ได้กัน เอาแค่มันพอ พอวางเตียงได้พอแล้วเนาะ พื้นที่มันน้อย ต้องใช้อย่างประหยัดหน่อย โอเค อันนี้ไม่สำคัญ เราต้องมาวางตรงนี้ โอเค งบมันน้อยต้องใช้อย่างประหยัด นี่ โอเค เราน่าจะได้บันไดขึ้นแล้วนะ ผมขอบันไดมา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเค สวยนะทุกคน วันนี้มันคือห้องนอนนะ โอเคทุกคน ผมวางไว้สองแล้วกัน นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกเก็บพวก คลังอาวุธ ทำอะไรดีกว่ามั้ง เก็บแบบพวกคลังสิ่งของอะนะ แบบนี้ทุกคน ไม่สวยนะทุกคนไม่สวย แบบนี้ไม่สวย ปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บ ผมว่ามันต้องสูงกว่านี้หน่อยนึงอ่า ผมว่าถ้าเกิดสูงกว่านี้น่าจะสวย มันจะได้มันจะได้ดูแบบไม่เหมือนเกะกะอ่า เห็นไหม ปุ๊บ นี่ อันนี้คือ ห้องครัวนะ มาตรงนี้คือโต๊ะนั่งเล่น นี่โต๊ะนั่งเล่นทุกคน นี่คือโต๊ะครับ ขอลองดูดิเฮ้ย ผมได้ละ พรมแดง พรมแดง นี่แหละ นี่แหละที่ผมชอบ สิ่งนี้นี่แหละที่จอนต้องการ เอ้า วางผิดขออภัย ขออภัยท่านวะ ท่านไว้มาณที่นี้ด้วย เท่เลย นี่แหละทุกคน เอ้า วางพรมแดงไม่ได้เหรอ เอ้ย เราวางตรงนั้นไม่ได้เหรอ เออ ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ได้นะ เฮ้ย เราต้องมาวางไว้ตรงนี้ทุกคน เช็ดเท้าก่อนเข้าบ้าน นี่ โคตรเท่เลยทุกคน เปิดไปปุ๊บนี่ เช็ดเท้าก่อน ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห ช่างสวยสดงดงามอลังการงานสร้างอะไรสักขนาด ผมว่าตรงนี้เราต้อง อ๋อ ตรงนี้ผมว่าผมจะสร้างเป็นกล่องนี่หว่า ผมลืมไปแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ย เป็นกล่องใหญ่ทุกคน ดังนั้นผมก็เก็บพวกอาหาร ที่เหลือก็เก็บแบบพวกอาวุธไปเนาะ นอน เปลี่ยนที่นอนมั่ง โอเค ทอดไข่ได้ไหม ไข่ทอดไม่ได้นะทุกคน เราเอาไก่ เราเอาไข่มากว้าง แล้วมันจะเป็นไก่ไหม ผมลองเอาไก่มากว้างดูนะ เฮ้ย ไข่ไก่ กว้างหมูได้ด้วยเหรอ เฮ้ย หมูเจ็บเว้ย ผมรู้อยู่นะว่า ไข่ไก่มันน่าจะเอามาทำเป็นเค้กได้ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไข่ไก่มัน ใช้อะไรทำเป็นเค้กเนาะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์นะ เหมือนเดิม โอโจด้วย บ้านเรามันขาดอะไรหน้าบ้านไปนิดหน่อย แต่เราต้องไปหา นี่ไง ดอกลาเวนเดอร์ที่หายากที่สุด เอามาสองดอกพอ สวยไหม มันสวยหรือมันดูแบบยังไง ผมว่ามันดูดีนะ มันดูดีในระดับหนึ่ง โอเคทุกคนวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะทุกคน